น้องครับน้องครับน้องครับ ชื่ออะไรอะครับ
โกโก้ค่ะ
น้องคิดว่าใครน่ารักที่สุดในโรงเรียนครูออนครับ
น่ารักที่สุดเหรอคะ ก็คงจะเป็นอันอันห้องเจ็ดอะค่ะ
น้องครับน้องครับน้องครับ อันอันหรือเปล่าครับ
ค่ะ
น้องอันอันรู้จักโกโก้หรือเปล่าครับ ถ้ารู้จักเต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
ให้ห้าละกันค่ะ เพราะมันน่ารำคาญ
และน้องอันคิดว่าใครตอแหลที่สุดในโรงเรียนครูออนครับ
ตอแหลที่สุดก็คงอีมะนาวห้องสี่อะค่ะ
น้องครับน้องครับน้องครับ ใช่น้องมะนาวห้องสี่หรือเปล่าครับ
ค่ะ
น้องรู้จักกันอันหรือเปล่าครับ ถ้ารู้จักเต็มสิบให้กี่คะแนน
อันอันเหรอคะ ให้ลบห้าละกันค่ะ เพราะว่าขี้เก๊กแล้วทำเหมือนหล่อไม่ชอบอะค่ะ
โอ้โห แล้วแบบนี้เนี่ย น้องคิดว่าใครปากเหม็นที่สุดในโรงเรียนครูออนครับ
ปากเหม็นที่สุดก็ต้องครูออนนั่นแหละค่ะ นอกจากปากจะเหม็นแล้วเนี่ย ผมก็ยังเหม็นนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดมดูสิคะ
เออครูออนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครูออนรู้จักดิ่งมะนาวไหมครับ ถ้ารู้จักเนี่ยเต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
เต็มสิบก็ต้องให้สิบสิคะ เพราะว่ามะนาวเนี่ยเป็นเด็กที่โง่ หลอกใช้ง่ายดีค่ะ
แล้วครูออนคิดว่าในโรงเรียนครูออนเนี่ยใครไร้มารยาทที่สุดครับ
ไร้มารยาทที่สุดก็ต้องเป็นจีจี้ห้องเจ็ดสิคะ เพราะว่าขอทุนเรียนฟรีมาทุกปี หน้าด้าน
น้องครับน้องครับน้องครับ ใช่น้องจีจี้ห้องเจ็ดหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องจีจี้อ่ะรู้จักครูออนหรือเปล่าครับ ถ้ารู้จักเนี่ยเต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
เอ่อครูออนเหรอคะ เต็มสิบก็ให้สิบคะแนนเลยค่ะ เพราะว่าครูออนเนี่ยเป็นครูที่ใจดี มีน้ำใจ แล้วก็ให้ทุนเรียนฟรีด้วยค่ะ
ว้าวทุเรียนฟรี และน้องจีจี้อ่ะคิดว่าในโรงเรียนครูออนเนี่ยใครเป็นเจ้าแม่สกอยที่สุดครับ
เจ้าแม่สก้อยเหรอคะ ก็ต้องหญิงพลอยตึกซีสิคะ เพราะว่ารอยดูดเนี่ยเต็มคอเลยค่ะ
น้องครับน้องครับน้องครับ ใช่น้องหญิงพลอยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
และน้องหญิงพลอยรู้จักจีจี้ห้องเจ็ดไหมครับ ถ้ารู้จักเนี่ยเต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวหรอกค่ะ ให้สองละกัน
และที่เขาว่ากันว่าน้องหญิงพลอยเป็นเจ้าแม่สกอยอ่ะจริงหรือเปล่าครับ
พอดีว่าหมาหนูตายอะค่ะ
เอ่อแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยอะครับ
แล้วหนูเป็นสกอยเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับพี่คะสารแหน่